ครับก็สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับวันนี้อยู่กันที่วังแถวกระซ้าขาวนะครับ เมื่อเช้าก็ได้ปลาแหละครับแต่ไม่ได้เปิดคลิป เพราะว่าอากาศไม่ดีไม่แน่ใจครับว่ามันจะมีผลงานหรือเปล่า ก็เลยไม่ได้เปิดคลิปถ่ายตอนได้ปลาอะไรพวกนี้ตอนตกตอนตี ก็ มาเปิดคลิปเอาตอนท้ายครับ ก็เดี๋ยวไป รับชมผลงานครับตอนที่ได้ปลากัน โอ้ย ติดเหงือกพอดีเลย คงครับ สายลอย เพิ่งเป็นครับ พอได้ตัวครับสำหรับวันเงียบๆแบบนี้ น่าจะเป็นกุเลา กินปักอ่ะ ไม่กินนั่น มีจอต้องสายหวาน น่าจะกุเลา มีไซส์อยู่อะตัวนี้ มีไซส์แหละมีไซส์แหละ
เห็นตัวแล้วเห็นตัวแล้ว
มีไซส์อันนี้มีไซส์เลยแหละ
ค่อยๆค่อยๆค่อยๆ ไม่คันนะ
กัดมินนาวครับ
ยับยับ ยายายา เห็นขาวๆไม่อ้วน
ด้วยเรียบร้อย โอ้โหมีไฟ
สุด ยอด <laughs>
เลย
ตัวใหญ่มากเลย
กุเลา
ตัวใหญ่ด้วยค่ะ ประมาณสัก2 โลได้ไหมเนี่ย
โอ้ย2 โลฟ้า
ว้าว
กุเลาหนักกว่ากระพง เดี๋ยวเก็บเปิดกัน
ติดปากกระท้องเหรอ
โหถ้าติดปากอย่างเดียวเนี่ย
โอ้
เอาเรื่อง
ติดปากไม่ลึกนะเนี่ย ติดปากแค่ชายปากเองอะดีว่าอยู่ในท้องด้วยมั้ง
มีไซส์ครับตัวนี้มีไซส์ เรา เสียว เคยโดนมาแล้วไอ้ตำราสะบัดเนี่ย นี่ครับ เรา ไซส์สวยครับกัดมินนาวครับ กัดมินนาวเขียวหลังดำ งดงามครับ โดนแล้วครับโดนแล้ว รอไม่ได้ โอ้ยติดสวย ติดขอบปากทั้งนั้นเลยสวย ไม่ขาดแน่นอน แต้ม3ครับ กระพง นี่ครับติดหมดสิทธิ์หลุดครับ ไม่โดนสายด้วย
ถ่ายรูป
แต้ม3 ก็อย่างที่ว่าแล้วครับ เช้าไม่แน่ใจอากาศไม่ดี ดูบรรยากาศสิครับ ดูคลื่นสิครับ โอ้อย่างกันในทะเลเลย คลื่นแรงมากครับ นี่ครับสำหรับวันนี้ครับมากับพี่ชายผมครับ อากาศไม่ดีครับลมแรง สู้ไม่ไหวครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ มาตกปลาวังที่กระซ้าขาว ก็เป็นคลิปเล็กๆน้อยๆครับ ผมก็ไม่ค่อยได้ลงคลิปตอนหลังนี้ ไม่ค่อยมีเวลา ก็ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตาม เพราะว่าตอนนี้ก็นิ่งๆอยู่ นิ่งๆไม่ค่อยมีคลิปครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ